สวัสดีค่ะสำหรับ Job KPI ประจำ week ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ที่ได้ติดตามงานจากแผนกต่างๆนะคะ เริ่มที่แผนกแรกเลยนะคะ ไอ ที เกี่ยวกับงานถ่ายทำ WeCare นะคะ ตอนนี้รอถ่ายทำค่ะ และแผนกต่อมาแผนก Audit นะคะสามรายงานที่ต้องส่งคือรายงานบริหารลูกหนี้ รายงานรับโทรศัพท์สินเชื่อ สรุปเจรจาที่ดินนะคะ ส่งเรียบร้อยทุก report แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับแผนกต่อมาในส่วนของ Account นะคะ Cash Flow ค่าใช้จ่ายยอดขาย Commission คิว ดี เอ็ม Commission Angel Eat We Care นะคะ รายงานผลประกอบการกำไรขาดทุนส่งเรียบร้อยหมดทุก report แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับแผนก เอช อาร์ นะคะ สัมภาษณ์นี้ก็คือเน้นไปที่ Supervisor ประจำปอยเปตนะคะ ตอนนี้เข้ามาสัมภาษณ์สองคน คือสัมภาษณ์ไปกับสัมภาษณ์กับพี่ไก่เป็นหนึ่งคน แล้วก็สัมภาษณ์กับพี่อูหนึ่งคนนะคะสำหรับคนที่มาสัมภาษณ์กับพี่อูนี้ไม่โอเคนะคะ อันนี้ก็รอพี่ไก่ confirm มา และในส่วนของน้องจูนนะคะแผนก consult เรื่องส่งบทความครบค่ะสามบทความสำหรับ week นี้ก็ จบ report แค่นี้ค่ะ